เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การสำรวจเชื้อ Escherichia coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ในตัวอย่างผักที่จำหน่ายในตลาดสดวิชิตสิน อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ผู้จัดทำมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวมัลลิกา พันนารัตน์ สอง นายสิริชัยชาญมาสุข และดิฉันนางสาวจิรัชยาสังคเลิกค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันการระบาดของโรคอาหารเป็นพิษ เกิดขึ้นได้กว้างขวาง ซึ่งการระบาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคในอาหารทำให้เกิดอาการท้องร่วง จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคประเทศสหรัฐอเมริการะบุว่าโรคท้องร่วงนั้นก่อให้เกิดการเสียชีวิตในเด็กทั่วโลกในอัตราปริมาณร้อยละสิบค่ะ สำหรับในประเทศไทยนั้นจากงานวิจัยก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นการตรวจหาเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ในตัวอย่างเนื้อวัว สามารถพบเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ได้เป็นจำนวนมาก และพบมาตลอดในช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา อีกทั้งสามารถพบแอนติบอดีของเชื้อได้สูงในประชากรไทยอีกด้วย นั่นแสดงให้เห็นว่าประชากรไทยในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประชากรที่มี การเลี้ยงจำสัตว์จำพวกโคกระบือเป็นจำนวนมาก จึงมีความเป็นไปได้อย่างสูงที่จะเกิดการปนเปื้อนเชื้อจากมูลของสัตว์ วัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อสำรวจเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ที่พบในตัวอย่างผักที่จำหน่ายในตลาดสดวิชิตสินเขตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ สอง ตรวจสอบซีโรไทป์ของเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด โดยวิธี Polymerase Chain Reaction หรือ พี ซี อาร์ ค่ะ สมมติฐานนะคะ คือพบเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ในผักที่จำหน่ายในตลาดสดวิชิตสินเขตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ทำให้เกิดโรคระบาดทางเดินอาหารที่รุนแรงค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด หมายถึงแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุการระบาดของโรคอาหารเป็นพิษหรือโรคระบบทางเดินอาหารที่รุนแรงค่ะ
นิยามศัพท์เชิงปฏิบัติการนะคะ การคัดแยกแบคทีเรียหมายถึงการทำให้แบคทีเรียกระจายเพื่อดูความแตกต่างของรูปร่างแบคทีเรียเพื่อนำไปศึกษาต่อ Polymerase Chain Reaction หมายถึงปฏิกิริยาที่ใช้ในการเพิ่มปริมาณของ ดี เอ็น เอ ชนิดใดชนิดหนึ่งได้ในหลอดทดลองค่ะ Serial Dilution หมายถึงการจัดการเจือจางตัวอย่างเชื้อเริ่มต้น เพื่อการนับจำนวนจุลินทรีย์ให้จำนวนโคโลนีที่เจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อ มีจำนวนเซลล์ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ เซลล์ค่ะ Standard Plate Count วิธีการตรวจวิเคราะห์จุลินทรีย์ที่นิยมใช้สำหรับการตรวจนับจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในวัตถุดิบค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ เครื่องมือพิเศษมีดังนี้ค่ะ การดำเนินการทดลองตอนที่หนึ่ง ตัวอย่างที่ใช้ในการทดสอบมีจำนวน สิบ ชนิด จำนวน สามสิบ ตัวอย่างค่ะ
ตอนที่สอง การ ตอนที่สอง การเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงเชื้อ อ่ะไม่ข้ามเหรอ ตอนที่สาม การศึกษาปริมาณแบคทีเรียโดยวิธีการ Standard Plate Count ตอนที่สี่ การสกัด ดี เอ็น เอ จากตัวอย่าง
ตอนที่ ห้า การศึกษาเชื้อโดยวิธี Polymerase Chain Reaction ค่ะ ขั้นตอนแรกการเตรียมน้ำยาสำหรับทำ พี ซี อาร์ หนึ่งหลอดประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ สอง การเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมในกระบวนการ พี ซี อาร์ นำหลอดจากข้อที่ หนึ่ง ใส่ลงในเครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมโดยตั้งระบบของเครื่องดังนี้ Annealing และ Extension จะวนรอบเป็นจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า รอบ สาม ขั้นตอนการตรวจหา พี ซี อาร์ Product เป้าหมายทำดังนี้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นผลการศึกษา หนึ่ง เพื่อสำรวจเชื้อ E. coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ที่พบในตัวอย่างผักที่จำหน่ายในตลาดสด โดยการนับจำนวนโคโลนีของแบคทีเรียทั้งหมดที่พบในแต่ละตัวอย่างแสดงในตารางดังนี้ค่ะ สอง เพื่อตรวจสอบซีโรไทป์ของเชื้อ E. coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด โดยวิธี Polymerase Chain Reaction แสดงผลในตารางดังนี้ค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ การสำรวจเชื้อ E. coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ที่พบในตัวอย่างผักที่จำหน่ายในตลาดสดวิชิตศิลป์พบว่าผักสิบชนิดที่นำมาตรวจหาเชื้อ สามารถเรียงลำดับผักที่มีจำนวน total แบคทีเรียมากที่สุดไปน้อยที่สุดได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผักชีไทย สอง โหระพา สาม ผักชีลาว สี่ ผักกาดหอม ห้า ผักชีฝรั่ง หก แมงลัก เจ็ด ต้นหอม แปด ผักบุ้ง เก้า ผักกะหล่ำปี และ สิบ ผักกาดขาวค่ะ สอง การตรวจสอบซีโรไทป์ของเชื้อ E. coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด โดยวิธี Polymerase Chain Reaction จากการตรวจสอบผักจำนวน สามสิบ ตัวอย่าง พบการปนเปื้อนของ E. coli โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด จำนวน สิบเอ็ด ตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง ผักชีไทยจากร้านที่ หนึ่ง สอง ผักชีลาวจากร้านที่ หนึ่ง สาม ผักชีฝรั่งจากร้านที่ หนึ่ง สี่ โหระพาจากร้านที่ หนึ่ง ห้า โหระพาจากร้านที่ สอง หก โหระพาจากร้านที่ สี่ เจ็ด โหระพาจากร้านที่ ห้า แปด ผักบุ้งจากร้านที่ สาม เก้า ผักบุ้งจากร้านที่ สี่ สิบ ผักกาดหอมจากร้านที่ หนึ่ง สิบเอ็ด กะหล่ำปีจากร้านที่ หนึ่ง ค่ะ สังเกตได้ว่าเชื้อที่พบจะพบมากในร้านที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดหกเจ็ด และไม่สามารถตรวจพบเชื้อจำนวน สิบเก้า ตัวอย่างคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสามสาม ค่ะ
อภิปรายผลการศึกษา จากการจากการสำรวจเชื้อ อี โคไล โอ หนึ่งห้าเจ็ด เอช เจ็ด ในตลาดสดวิชิตสิน เขตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ พบว่าในผักที่จำหน่ายในตลาดสดวิชิตสิน มีเชื้อแบคทีเรียที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน อาจเนื่องมาจากการเพาะปลูก ภาชนะ หรือการขนส่งที่ไม่สะอาดเท่าที่ควร และอาจมีสาเหตุจากการสัมผัสที่ไม่มีการป้องกันหรือการรักษาความสะอาด เนื่องจากการจำหน่ายผักให้ผู้บริโภคจำเป็นต้องมีการหยิบจับหรือสัมผัสผักโดยตรง ทำให้ผักมีการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอกต่างๆครับ ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป หนึ่ง การตรวจหาเชื้อโดยวิธี Polymerase Chain Reaction ควรทำควบคู่ไปกับการวิธีการเพาะเลี้ยงเชื้อ เนื่องจากสามารถนำผลของวิธีทั้งสองที่สามารถตรวจพบเชื้อและไม่สามารถพบเชื้อ E. coli โอ หนึ่ง ห้า เจ็ด เอช เจ็ด มาเปรียบเทียบ และสามารถเพิ่มความแน่นอนของเชื้อที่พบในผักแต่ละชนิดได้ ข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้ หนึ่ง ผลวิจัยสามารถใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับผู้บริโภคได้ครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ